เคยได้ ใช้อำนาจหน้าที่ในหัวหน้าหน่วยนะครับ บอกว่าเคยเรียกมาสอบถามความคืบหน้า แล้วก็บอกว่าอะไรที่เร่งรัด แล้วก็ให้ความชี้แจง ประชาชนท่านที่แชร์ได้เป็นระยะก็ควรจะทำแต่ต้องหารือท่านอัยการก่อน เพราะว่าทำงานร่วมกันนะครับ ไม่ใช่ว่าตำรวจคนหนึ่งออกข่าวอัยการออกข่าว ถ้าใครจะออกข่าวก็ขอให้เป็นฝ่ายหนึ่งฝ่ายใด หรือว่าก็คงจะต้องโคกัน แล้วก็ให้เป็นเนื้อเดียวกัน แต่ว่าผมเชื่อว่าคดีนี้ประชาชนเขาอยากจะรู้ ก็ต้องมีความคืบหน้าให้ทราบเป็นระยะระยะนะครับ
จากการที่ท่านดูเรื่องของกระบวนการทำงานมาจนถึงตอนนี้เนี่ยครับมันช้าเกินไปไหมฮะในการที่ตอนนี้ยังไม่มีการออกหมายเรียกหรือหมายจับใดๆตามที่ท่านสสว่ามา
ผมไม่สามารถไปรู้ทุกเรื่องนะครับ แต่ทราบว่า ได้รับรายงานว่ามีเอกสารจำนวนมาก มีบัญชีที่เกี่ยวข้องจำนวนมาก ต้องใช้เวลาในการตรวจสอบให้ความรอบคอบที่สุดนะครับ เพราะว่าการจะดำเนินการอย่างไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ความรอบคอบดูรายละเอียดทุกบัญชีนะครับ ซึ่งอาจจะ ใช้ระยะเวลาแต่ผมก็เร่งรัดไปแล้วนะว่าควรจะต้องเร่งรัดนะครับ แต่ผมก็ไม่อยากไปแทรกแซงอะไรมากมายนะครับ
ครับเมื่อวานนี้ทางสสเองก็มีการพูดถึงเรื่องของอดีต ตำรวจยศสูงมากที่ชื่อขึ้นต้นด้วยสอเสือที่เข้าไปลักษณะเหมือนจะให้ตัดชื่อของท่านสวคนนี้ออกจากสำนวนคดี ตรงนี้จะต้องมีการตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยไหมฮะหรือว่ามีรายงานมาถึงท่านบ้างไหมฮะ
ก็ผมรอผลการตรวจสอบของเจเลอยู่นะครับ ครับขอบคุณครับ
จำเป็นต้องเรียกตำรวจนายนั้นมาสอบด้วยไหมฮะ
คือคงจะต้องให้เจเลดำเนินการนะครับ ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ แล้วเดี๋ยวขอเชิญ